แอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเสิร์ฟ
ผีผลัก
อันนี้เหลือ
เอาเหรอ โอ้ย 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 เดี๋ยว นี่จะทำอะไรของเธอเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเพลงพินหยุดเดี๋ยวนี้
ไอ้บ้าทุเรศนายจูบฉันได้ยังไงจูบฉันได้ยังไง
ทำอะไรผมไม่ได้จูบคุณ
ทุเรศที่สุดไม่ได้จูบเหรอแต่หน้าตาแต่นิสัยไม่ได้เรื่องเลยเป็นประธานบริษัทแต่ทำหน้าเกลียดแบบเนี้ยฉันไม่ไว้หน้าหรอก
โอ้ยเดี๋ยวหยุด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 คุณฟังผมก่อน คุณเป็นลมผมจะพยายามทำให้คุณฟื้น คุณเข้าใจผมผิด ผมไม่ได้จูบคุณ
จูบ
ไม่ได้จูบ
จูบ
บอกว่าไม่ได้จูบ ถ้าจูบอะ มันต้องแบบนี้
โอ้ ไอ้หลานรักจูบเลยจูบเลยจัดไปอย่าให้เสีย จูบ จูบ
ว้าย คือเข้าไปตอนนี้ไม่ได้นะคะ
นี่ คุณศาสตร์ยังไม่เคยห้ามฉันแล้วทำมีสิทธิ์อะไรฮะ
คือคุณศาสตร์กำลัง เซ็นสัญญากับผู้ร่วมลงทุนนะคะสำคัญมากคงไม่สะดวกให้คุณมุกเข้าไปพบตอนนี้หรอกค่ะ
เหรอ
ค่ะ
งั้นฉันมาใหม่ก็ได้
จูบสักทีสิวะเฮ้ยเร็ว
ไม่ถามกระมังหม้อ งานเข้าแล้วคราวนี้ Oh no
คุณศาสตร์ คุณศาสตร์ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
หมดกันอุตส่าห์ลุ้นอยู่ตั้งนานเข้ามาทำแมวอะไรตอนนี้เนี่ยนะฮะเฮ้ย
มุกกะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร กล้าทำแต่ไม่กล้ารับนะไง มุกถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร มันเป็นอะไรกับคุณศาสตร์ ฮะ
เด็กฝึกงานคนใหม่
อยากจะทำงานที่นี่จนตัวสั่นละสิ ถึงยอมมาตัวเขาแลกอะ น่าสมเพชที่สุด
เพลงไม่เคยคิดอะไรสกปรกแบบที่คุณคิดแม้แต่นิดเดียวอะ
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอฮะฮะ
มุก
ไป
หยุดนะมุก กรุณาให้เกียรติเพลงพิณด้วย
ให้เกียรตินางเด็กเนี่ยเหรอ ทำไมคุณไม่ให้เกียรติมุกบ้างอะ มุกก็มีหัวใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ก้อนหินดินทรายอะ ถึงไม่รู้สึกเจ็บเวลาที่คุณทำอะไรแบบเนี้ย
ขอโทษนะมุก ผมจำไม่ได้ว่าเราเคยคบกันตอนไหน
แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรอะ มุกเป็นคนพิเศษสำหรับคุณไม่ใช่เหรอ
แต่วันนี้ คุณทำให้ผมแน่ใจแล้วว่าคุณไม่ใช่คนคนนั้นอีกต่อไปละ
มันต้องอย่างนี้สิหลานรักตอบถูกใจปู่จริงๆสุดยอด <laughs>
แล้วคุณจะเสียใจ ที่คุณทำกับมุกแบบนี้
นี่เพลงว่าคุณรีบไปง้อแฟนคุณดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่แฟน
กิ๊ก คนรักอะ
ไม่ใช่
ไม่รู้แล้วค่ะรีบไปง้อผู้หญิงคนนั้นก่อนดีกว่าไป
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณมุก
ถ้าจะมาขอโทษมุกตอนนี้ มันไม่สายไปหน่อยเหรอคะ
คุณลืมของ
คุณปู่คะ
อืม
หลานคุณปู่จูบเพลง เขาทำแบบนี้ได้ยังไง เขาคิดว่าเขาหล่อแล้วเขาจะจูบผู้หญิงที่ไหนก็ได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอคะ เพลงไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ
โอ้ยเจ้าศาสตร์เนี่ยมันคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะน่าอย่าซีเรียสเลยนะหนูนะขำๆ
ขำๆ
ใช่หนูขำๆ
ขำไม่ออกค่ะคุณปู่ เพลงเสียจูบแรกให้หลานคุณปู่ไปแล้วอะ แถมไม่เต็มใจด้วยแบบนี้เขาเรียกว่ารังแกกันชัดๆคอยดูนะเพลงจะไปฟ้องคุณอาเพลงเขาเป็นพตท.ด้วยค่ะ
พตท.พ่อค้าตั๊กแตนทอดเหรอ
พตท.พันตำรวจโทค่ะ อ๋อคุยโทรศัพท์ค่ะ ใช่ใช่ แค่นี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย คุณปู่คะเพลงรับเรื่องนี้ไม่ได้เพลงจะไม่ฝึกงานที่นี่แล้วเพลงลานะคะคุณปู่
เฮ้ยใจเย็นสิหนู ค่อยพูดค่อยจากันก็ได้เอ้าเดี๋ยวสิหนู
ลาจริงๆแล้วค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ
เพราะเธอไม่เหมาะกับที่นี่
เพลงจะไปฝึกงานค่ะเพลงจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเพลงไม่ใช่เด็กแล้ว
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบ